แต่เดียวพุ่นล่ะมิดมาเลย
สวัสดีครับสุรสินพาโชควันนี้พารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทาง อาจารย์วัดดงนาเพลินนะครับโค้งสุดท้ายมาตามกันต่อตามความฝันของอาจารย์นะครับเอาไปฟังน้ำกันครับพี่น้อง
สาธ
สการคุ่ะ
โอ้
มาตามโค้งสุดท้ายครับ
แม่นอยู่ข้างไก่เฮาก็มาเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
ค่ะ
พี่น้องทางไกลเพิ่น
บ่ได้มาดนแล้ว
เออเพิ่นบ่ได้มาโดนแล้วคือ
บ่ได้มาโดน
หลายปีแล้วเด้อค่ะ
ว่าน่ะ แม่นอยู่
บ่แม่นบ่ได้มาหาเพิ่น2 ปีแล้วบ่
เออ
ประมาณพุ่นแหล้วเนาะ
เนาะฮอดสองแล้วได้เคยมาอยู่ค่ะพี่น้อง
แม่น
แต่ก่อนนั้นโอ้สิบ้านซาหาบันลืออยู่นี่เด้เนาะค่ะพระอาจารย์
เออ แม่นอยู่แม่นอยู่เออ
อาจารย์นิมนต์เว้าความฝันแล้วก็เว้าเล่าเรื่องเก่าเรื่องหลังให้ฟังนะคือว่าบอกเลขถือคักจนได้หนีมาบวชว่าซั่นบ่อาจารย์
แม่นอีหลีนี่แม่นอีหลีนี่แหล้ว
แม่นอีหลีแม่นบ่ครับ
แม่นแล้ว
นิมนต์เว้าให้ฟังนะครับ เป็นจั่งใดครับที่ไปที่มาครับจั่งได้ว่าจั่งซั้น
ค่ะ
ได้ยินว่า
นิมนต์ค่ะ
ไปทำงานนี่คันมื้อเลขสิออก เพิ่นบ่ให้ทำงาน เพิ่นให้นอน
บ่ได้เฮ็ดงานแล้วมื้อเลขสิออกบ่ได้เฮ็ดงานติ
ค่ะ
เจ้าเฮ็ดห้องให้นอนอย่างดีพุ่น
ค่ะ
นอนกินข้าวง่ายแล้วเขาเจ้าให้เขาไปนอน
ค่ะ
นอนก็นอนแล้วเขาเจ้าเลิกเที่ยงมามาแก้ความฝันให้เขาเจ้าฟังอ้ายนี่ก็เลขออกก็เปาะอีกแล้วเปาะอีกแล้วนั่นแหล้วอ้ายก็ได้ไปเฮ็ดงานไปอยู่กับอ้ายนะแต่กี้อยู่นำกันเป็นได้เป็นมาก็นั่นแล้วก็ถูกดีอยู่ดอกก็เมื่อถูกหลายก็แม่นอีหลีนั่นล่ะบ่ได้ตั๋วดอกกันแต่ว่ามันก็ได้หลายอยู่ปัจจัยหลายถ้าเป็นโยมมันก็ไปๆมาๆเนาะมันเข้ามัน
ค่ะ
ครับ
ออกนี่เงินมันบ่ได้อยู่โตเด้
อืม
แต่กี้ก็ได้ชั่วสิมาอยู่ซะฮอดได้ส่ำนี้เนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ชั่วสิได้มาอยู่ฮอดป่านนี้มันก็ได้อยู่ดอกเงินพวกเขาเจ้าก็ให้หลายอยู่ซุมเจ้าถือก็ได้เฮาก็แต่กี้มันก็มีภาระหลายบ่คือซุมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
เออทางเฒ่าแก่หยังเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเวียกแล้วมื้อวันที่16วันที่1นี่บ่ได้เฮ็ดเวียกแล้วได้หลายก็ซุมเฮ็ดงานพู้นน่ะ
เพิ่นให้เฮ็ดจั่งใดค่ะ
เพิ่นให้นอนแล้วฝันเอาเลข
โอ้ เพิ่นให้นอนให้ฝันเอาเลขบ่เคยได้จากความฝันสิบ่ค่ะ
แม่นตาแต่ว่าพุ่นได้แต่16ปีพุ่นเด้บ่ ตาบวชเณรอยู่พุ่นนะเริ่มบวชเณรอยู่
เว้าเก่าเล่าใหม่สิบ่ค่ะ
แม่นตาบวชเณรอยู่พุ่นก็ไปอยู่บ่หนองตะไก้ก็บอกเขาเจ้าถูก3ตัว
โอ้
แนวก็บ่ได้ว่าสิบวชอีหลีเนาะบวชเณรก็ได้ก็ไปอยู่หั่นอาทิตย์กว่าๆเขาเจ้าก็นำมาหาไถนาอยู่กลางทุ่งพุ่นแล้วสิตัว ใช่ถ้าว่าบ่ได้เอาอีหลีเนาะ
ค่ะ
เออ
ส่วนมากความฝันของอาจารย์เพิ่นมาบอกเป็นโตหรือว่าตีเอา
แลงเที่ยก็เป็นโตแลงเที่ยก็มางวดออก56ก็มาฮ้องบอกอยู่นี่ซื้อเอาโลดเด้อ65เพิ่นว่า
ครับ
ตื่นไปบ้านแดงตื่นแล้วก็ไปบ้านแดงไปเห็นใบลอตเตอรี่2ใบมี65คู่หนึงเอาถือซ้ำบ่
ตรงเป๊ะเลยบ่ครับ
เออ
คนคือผีค่ะ
กับงวดนั้นงวดออก45นี่ใกล้ๆนี่เพิ่นก็มาบอก มาบอกว่ามาสามคนมาสามเพิ่นก็บอกว่า ให้ซื้อรถเด้อ45กันจะเฮ็ดจากสร้างพันคูณพันก็ได้ร้อยคูณร้อยก็ได้เพิ่นว่าจังซี่แหม
ค่ะ
เพิ่นมาบอกอยู่บ้านเฮานี่เพิ่นมาบอกอยู่นี่ล่ะอยู่นี่
บอกอยู่วัดเฮานี่บ่ค่ะ
ก็อยู่นี่ล่ะปู่เพิ่นมาบอก
บอกสีหาได้บ่อาจารย์ว่า
เพิ่นก็บอกวันบวช45ก็บอก45ตัวเดียวเลยนี่ล่ะ ไปบิณฑบาตพวกผมก็เว้าสู่กันฟังแล้วเด้ล่ะโอ้ยฝันอันนั้นฝันอันนี้ฝันว่าเพิ่นมาบอกเลข
ครับ
ค่ะ
บอกเลข45ซื้อพันคูณร้อยร้อยพันคูณพันก็ได้กันจะเฮ็ดจากสร้างเพิ่นว่า แต่ว่างวดนี้มันก็จากหลายตัวแน่แล้วมันก็เป็น มันบ่ได้เป็นตัวบ่ได้เป็นความฝันก็บ่แน่อาจมือใกล้ๆมือมาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ว่าถ้ามันมาโดดใส่จึกอีก <laughs>
มันใกล้แล้วที่อาจารย์
ใกล้แล้วบัดถ้าเพิ่นมามือสิออกเนี่ย
วันนี้ฝันไว้จังไดก็อาจารย์ขอ อนุญาตถามให้พี่ให้น้องเพิ่นฟังหน่อยนะครับ
โอ้งวดนั้นเนาะงวดที่ฝันว่าปู่เพิ่นศูนย์เนาะมันก็เข้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ว่าฝันปู่เพิ่นศูนย์บักแข้งได้เพิ่นว่าเลขเพิ่นบ่เข้าเพิ่นมาบอกเลข งวดต่อมาเพิ่นศูนย์มาก็เข้าอีหลีศูนย์ เลขเพิ่นเข้าเลขปู่เฮาเพิ่นมาบอกเข้า วันนี้ฝันว่าปู่ศูนย์สามองค์ว่าปู่ศูนย์แต่ว่าบ่แม่นพระเด้เป็นปู่คือปู่พระอินทร์พระหยังเนี่ย
งวดนี้บ่
แม่นเพิ่นหอมาแตะโบสถ์โบสถ์ใหญ่เฮา
ค่ะ
เพิ่นหอมานี่ล่ะ เอาปู่สิไปไสว่าซั่นสิไปตุยคนนี่นาว่าซั่นสิไปตุยอยู่ไสล่ะว่าซั่นบ้านเลขที่1 161/6ว่าซั่นเนี่ยเพิ่นว่า ตัวนี้ก็ทราบว่าเพิ่นบอกเด้อตัวนี้
งวดนี้ก็ถูกเนาะอาจารย์เนาะ
อันนี้ฝันล่าสุดบ่ครับตัวนี้
ครับเพิ่นล่าสุดเพิ่นศูนย์ แล้วมันหอน้ำเพิ่นบ่ทันผมนอนโคตรคือไดบุหอบ่ขึ้น <laughs> โดดจังๆจังๆ ว่าสิไปหามเพิ่นนะ
เพิ่นบอกว่าตัวใดครับอาจารย์
เพิ่นบอกบ้านเลขที่161/6เพิ่นว่า
161
งวดหนึ่งหันได้11แม่นบ่ทั้งสองมันอาจจะมางวดนี้ <laughs> อย่าลืมเด้อเนาะพ่อเนาะ
บ่แน่เนาะค่ะเนาะ
งวดหนึ่งหันมา1ได้11นี่มันออกทั้งสองเด้
พระอาจารย์คิดว่ามันเป็นตัวใดสามตัว
สามตัววานพระปู่ศูนย์ปู่ไปหาคนนี่ก็ว่า ปู่สามคนมันก็03นี่เนาะก็สิบ่860บ่
860
860 650อันนี้แล้ว
650
FC เฮา
850
แต่ว่า วันที่16ธันวาคม68นี่ เป็นมื้อร่ำมื้อรวยญาติโยมนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นแล้ว
สาธุเด้อ
นี่ล่ะ
860
อ๋อลายมือแล้วมันพิมพ์เอาว่า
650
650ลูกพี่มานำเนี่ยอาจารย์
ลายมืองามค่ะอาจารย์
ลงพิมพ์มานำบ่ป้า
มือกับมือแล้วเนาะ
เถอะ
งามแท้
เลขพระอาจารย์งามปานกสิบ่มานอยู่บ่ครับ
จังว่า
มันปานจะฟัง
พระอาจารย์ตัดสองตัวเนี่ยครับ เป็นตัวใดแน่
นั่นแล้วอยู่นำกันละ50 65มานี่ก็ 60 80 68กับ30 30ตัวว่าปูมัน03องค์3 3องค์นะ30ก็แล้ว30ไว้นำแน่
วันนี้เห็นว่าเป็นตัวเนาะได้แปลเนาะอาจารย์เนาะ
เออได้เปรียวคันได้เป็นตัวตดปดเออใครดิ
สามตัวมีตัวใดแน่กว่าอาจารย์
650 860เออ
650 860
แมน
วัดดงนาเพลินนะคะ
เออ
อาจารย์นะคะ
อาจารย์มั่นใจตัวใดครับ
ฮะ
ตัวอาจารย์มั่นใจตัวมักตัวชอบ
ตัววงกลมไว้แล้ว50 60 30
50 60 30
แมนตัวว่ามั่นใจก็ล่องไว้แน่ล่ะว่าทาน
มั่นใจนี่จะครับลงทุนหลายปานใดครับอาจารย์
ตามใจชอบ
ตามใจชอบ
ตามใจชอบตามใจฉัน
เออ
เนาะค่ะ
แมน
มักตูดเนาะสามใส่ก็เอาเลย
เออ
ว่าอาจารย์
แมน
เน้นๆสามตัวพาอาจารย์มักตัวใดที่สุดครับ
ตัดสินใจว่ามาทั้งสองสุดว่ะ
มักทั้งสอง
เออมาทั้งสองสุด
ห้ามตัดทิมเนาะครับเนาะ
เออ
กันเสียเที่ยว
เออ
รักหน้าตัวใดก็อาจารย์
ฮะ
รักหน้า
ฮะ
มากที่สุดค่ะ
เออโอ้ยทอกันนั่นล่ะเออแยกว่าออกมัน
บ่พิงเด้
เออบ่พิงบ่ทา
ซ้ำกันหมดเด้อท่านอาจารย์นะว่า
30ตัวหนึง
จะตัดทิมได้เป็นว่าครับอาจารย์
แม่น
อย่าทิ้งอย่าขวางเอาให้หมดเก็บเห็ดเก็บทุกดอกแล้วบอก
ก็บ่ซ้ำหลายดอกเนาะซ้ำนี่เนาะผมว่า
ค่ะ
อืม
เลขงามๆนะ
งามงามตัวเลข
มันหมานเด้อครับเด้อ
ตัวเลขมันมาก
เด้อครับเด้อ
งามคักงามแน่นะคะ FC
ตัวมักตัวชอบของอาจารย์ตัวใดก็ครับ
560 860 50 60 30
ครับ
ตัวมักตัวชอบของ
นั่นละเออ
พระอาจารย์
ตัวมักตัวชอบ ตัววงกลม
เออ
ห้ามตัดทิมแม่นว่าครับอาจารย์
แม่น
เอาทุกตัว
เออตัว
มักทุกตัวเอาทุกตัว
เอาพี่น้องเอามาอีกนะครับอาจารย์ เออเพิ่นนี่ข้อเอียงเพิ่นว่าแยกใส่
ชอบทุกตัว
พี่น้องเป็นแนวทางของอาจารย์เด้อนะครับ มักกะจัดคัดกะพันเนาะอาจารย์
แม่น
มักตัวใดเอาตัวนั้น
อืม
แต่ว่าอาจารย์แนะนำว่าให้เอาหมดทุกตัวนะครับ